สวัสดีค่ะ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวแลงกับป้าเดือน อันนี้ป้าเดือนแกงไก่ใส่เส้น นี่แกงไก่ใส่เส้นเด้อพี่น้อง นี่แกงไก่ใส่เส้น ใส่ใบเบิดซุอย่างซุแนวโลดพี่น้อง อันนี้ก็หมากแตงโม กินข้าวแลง ซื้อหมากแตงโมมาหน่วยหนึ่ง อันนี้ประมาณ 75 บาทเนาะ ที่แรกเขาฮ้อง 80 แล้ว เขาเลยลดให้ 5 บาท เขาว่ามันค่ำแล้ว ลดให้ 5 บาท แตงโม อันนี้ก็ปลากระป๋องป้าเดือนซื้อมาไว้ถ้ากิน กะทิสิซื้อมาไว้ถ้าห่อข้าวต้มพี่น้อง นี่ซื้อมาไว้ห่อข้าวต้ม อันนี้หน่อไม้ส้มป้าเดือนสิซื้อมาแกงใส่ไก่ เพราะว่าไก่ซื้อมาสองขา ขานี่ก็เลยเอามาต้มใส่เส้น ให้แมวกินนำ ให้คนกินนำเนาะพี่น้อง ต้มใส่เส้น ต้มใส่เส้น ต้มแต่มื้อวานนี่ล่ะ อันนี้เหลือกิน ป้าเดือนก็เลยอุ่นมากินเนาะ อันนี้แตงโมหวานหวานพี่น้องเอ้ย แตงโมแหม หวานหายมือ นี่ป้าเดือนก็ซื้อมาเลยแบ่งให้ธนากรไปครึ่งหนึ่งกับกล้วย ใส่ละกล้วย กล้วยอยู่ไสล่ะพี่น้อง โอ้ พริกอยู่พี้ นี่กล้วย อันนี้กล้วยก็แบ่งให้ธนากรไป นี่กล้วย ซื้อมา กล้วยนี่ก็หวีละ 80 พุ้นเด้พี่น้อง นี่กล้วย นี่หวีละ 80 ก็แบ่งให้ธนากรไปครึ่งหนึ่ง บักแตงโมก็แบ่งให้ธนากรไปครึ่งหนึ่ง เพราะว่ายามเวลาเขาซื้อของมา เขาก็มาแบ่งให้ป้าเดือนกินคือกัน นี่ป้าเดือนก็ซื้อมา ไปซื้อของเบิด 200 พี่น้อง ซื้อของเบิด 200 อันนี้สิเฮ็ดข้าวต้มมื้ออื่น อันนี้สิเฮ็ดข้าวต้มมื้ออื่นเนาะ ข้าวนี่เพิ่นให้ข้าวเหนียวใหม่มาก็เลยสิเฮ็ดข้าวต้ม ผู้เพิ่นนั่นเป็นเมียนายร้อยล่ะ เพิ่นให้ป้าเดือนมา เพิ่นไปบ้านมาเพิ่นเลยให้ข้าวเหนียวมากิน พี่น้องก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆ ขอบคุณเพิ่น เพิ่นให้นั่นให้นี่มากินดู๋ๆ ดอก ป้าเดือนห่อข้าวต้มก็สิเอาไปสู่เพิ่นกินนำ เพราะว่ากล้วยป้าเดือนก็ซื้อมาแล้ว กล้วยก็เตรียมไว้แล้ว กล้วยน้ำว้าเตรียมไว้สองหวีแล้ว ซื้อของมา มาไว้ถ้ากินเจ้าของล่ะพี่น้อง ปลากระป๋อง บ่แพงดอก ปลากระป๋องนี่ก็ 10 กว่าบาท ป้าเดือนซื้อมา ซื้อมาไว้ถ้ากิน ไปร้านค้าก็เอาติดมา เพราะว่าบ่มีหยังกินเนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่ซื้อกิน เฮาก็บ่ได้กิน กินแต่ข้าว ไก่ก็สิ อันนี้ก็สิมาแกงใส่ไก่กิน มันบ่มีเส้นน้อยก็เลยเอาเส้นใหญ่มา บ่อันนั้นแกงอันผักอีตู่อยู่อั่นบ้านธนากรบ่อึดบ่อยาก ยามนั้นก็จั่งค่อยเอาไปใส่ ใส่แกงผักอีตู่นำ แกงไก่ใส่ผักอีตู่ ใส่อันหอมใส่อิหยังกินเนาะพี่น้องเนาะ อันป้าเดือนก็ใส่หลายอย่างเลยนี่ ใส่โหระพาพวงแหน่ ใส่อันใบอันนี้แหน่ ใบอัน เขาเอิ้นใบอิหยังล่ะ หอมหยัก หอมใบเลื่อยแหม หอมใบเลื่อยเนาะ หอมใบเลื่อยแหน่ ใส่ดับคาว ปลากระป๋องก็เอามาไว้ถ้ากินเวลายามเฮาบ่มีกับข้าวพู้นล่ะพี่น้อง มีกับข้าวก็บ่กิน มาไว้ถ้าแกง บางทีก็แกงใส่เส้น บางทีก็แกงใส่อันเส้นหมี่นำ เส้นร่อนนำ แล้วแต่เฮาสิแกงใส่แหมพี่น้อง ห่าลางเทื่อก็เอามาต้มใส่หัวปลี ห่าลางเทื่อก็ยำกินซื่อๆก็มี เฮ็ดหลายอย่าง มาเด้อ มากินข้าวนำป้าเดือนพี่น้อง บักแตงโมหวานหวาน สมซื้ออันมาราคาแพงอยู่พี่น้อง หั้นละอันนี้ซื้อมา 80 90 บ่แซ่บเด้ แต่งวดนี้แซ่บแซ่บ หวานหวาน กรอบกรอบพี่น้อง บักแตงโมงวดนี้ นี่ เห็นหมู่เขาว่าเขาไปกินแล้ว เขาว่าแซ่บแซ่บ กินเบิดเลยพะนะ เขาเว้า เขากินแล้วเขาโทรมาบอก เจ้าของก็หัวแต่สิกินนี่ล่ะ กินไปเปียงหนึ่งแล้วล่ะ กรอบคักคือหยังนี่พี่น้อง เนาะ เอามีดมาไว้ก็เลยเห็นมีดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เป็นหยังบ่น้อเนาะ เห็นมีด เอามีดเสียงๆไว้จักหน่อยก่อนเนาะ ปลากระป๋องก็คือกัน ยามอยากกินยามใดพู้นน้องก็สิกิน มื้ออื่นเฮ็ดข้าวต้ม ป้าเดือนก็สิถ่ายคลิปให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำอยู่ ข้าวต้มป้าเดือนเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดข้าวต้มใส่ใบเตยคือเก่าล่ะ ว่าสิไปหาถั่วมาใส่เพิ่ม เบิ่งก่อน คันบางครั้งก็สิย่างไปท็อป ไปเบิ่งถั่วมาห่อข้าวต้มนี่ล่ะพี่น้อง บางทีก็อาจสิย่างไป บางทีก็บ่ย่างไป แล้วแต่อารมณ์เนาะพี่น้องเนาะ ป้าเดือนก็สิขอจบคลิปไปส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณหลายๆ ให้กินบ่บกจกบ่ลง ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ทำมาหากิน คิดสิ่งใดก็ได้สมความมุ่งมาดปรารถนา ปีใหม่ก็มีตั้งแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เฮงๆปังๆรวยๆซุคนเด้อพี่น้องเอ้ย เอาไว้ติดตามคลิปหน้า ขอบคุณหลายๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าเดือนก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ป้าเดือนก็สิขออนุญาตกินข้าวก่อนบัดนี้ บ่ถ่ายให้พี่น้องเฮาเห็นนำดอกกินข้าว เพราะว่าป้าเดือนย้านสำลักยามกินข้าว ป้าเดือนกินไวนำเขาก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อพี่น้อง มากดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าเดือนก็ขอบคุณหลายๆ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็หวัดดีค่ะ